สวัสดีค่ะ ลูกค้าหลุดจำนำเพชรแท้ทองแท้ by มังกรเจมส์นะคะ วันนี้ก็เจอกันกับพลอยอีกเช่นเคยค่ะ มาต่อกันในคลิปที่สองนะคะ คลิปนี้นะคะ วันนี้พลอยก็นำทั้งสร้อยทองสร้อยพลอยสร้อยทองเค แล้วก็เป็นพวกแหวนเพชรแหวนพลอยแหวนทองเอามาให้ลูกค้าได้เลือกรับชมอีกเช่นเคย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันเลยดีกว่าค่ะ วงนี้นะคะเป็นแหวนเพชรผู้ชายค่ะ กลับมาที่กันแหวนเพชรเนาะวงนี้ค่ะน้ำหนักเพชรรวมอยู่ที่ หนึ่งจุดหกหก กะรัตนะคะ เกินครึ่งกะรัตไปเลยก็คือเพชรเกินหนึ่งกะรัตครึ่งไปเลยนะคะ แบบสวยมากๆเลยเพชรเม็ดกลางก็คือ สามสิบแปด ตังเลยนะคะ เม็ดใหญ่มากเลยค่ะ ตัวเรือนทองเป็นทอง สิบแปด เค เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ สิบจุดแปดสี่ กรัมค่ะ ไซส์ที่ ห้าสิบหก นะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า คูณ สองจุดศูนย์ เซนติเมตรค่ะ ลูกค้าวงใหญ่ๆเพชรแน่นๆแบบนี้ไม่ต้องกลัวแพงค่ะ เพราะวันนี้ให้ราคาเพียง หกหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ปกติบนห้างเขาขายกันเกือบแสนนะ ไม่ใช่เกือบแสนเป็นแสนนะคะ ถ้าลูกค้าไม่เชื่อ search Google ได้เลยค่ะ เพชรเกิน หนึ่งกะรัตครึ่งนะคะ เอาวันนี้ให้ราคาเพียง หกหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เอาให้ดูนี่ หน้าเพชรแน่นๆใหญ่ๆแบบนี้เลย และเพชรเม็ดใหญ่เห็นเป็นเม็ดๆแบบนี้เลยนะคะ ตรงกลางก็คือเพชรเกือบ สี่สิบ ตังค์แล้วนะคะ แล้วก็บ่าข้าง สามแถวทั้งสองข้างแบบนี้ก็แล้วล้อมตรงกลางล้อมด้วยเพชรแบบนี้เลยสวยมากๆเลยค่ะ ลูกค้าเล่นไฟทุกเม็ดเลยนะแบบนี้อ่าตัวเรือนทองนะคะ ทอง สิบแปด เค อย่างที่บอกนะคะ ทองหนาแข็งแรงสวยนะ ไม่มีตำหนิไม่มีรอยทองกรุทองกร่อนนะคะ ตัวเรือนข้างหลังนะคะ เก็บใต้ท้องแหวนก็เก็บงานเนียมค่ะ โอ้โห สวยมากๆเลยนะ ลูกค้าไม่อยากให้พลาดจริงวงนี้ นานๆหลุดมาทีนะ แหวนเพชรผู้ชายแน่นๆเต็มกระรัตแบบนี้นะคะ งามมากๆเลยค่ะ รีบแคปรูปและทักหาแอดมินได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะส่งคลิปและภาพเพิ่มเติมให้ดูนะคะ งามมากๆเลย มาต่อกันที่แหวนพลอยกันบ้างนะคะ วงนี้คือสวยมาก น่ารักมากๆเลยนะคะ แบบงานเก่าโบราณเลย เป็นแหวนพลอยนะคะ แหวนพลอยสีชมพูแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เจียหน้าเม็ดแบบนี้เนาะ ประดับด้วยเพชรนะคะ สองข้างนะคะ เพชรแถวด้านบนด้านล่าง แล้วก็มีบ่าข้างนะ สวยจริงๆ เพชรนะคะ น้ำหนักรวมอยู่ที่ ศูนย์จุด ยี่สิบ กะรัตนะคะ หรือ ยี่สิบ ตังค่ะ ตัวเรือนทองเป็นทอง สิบแปด เค หรือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ห้า กรัมค่ะลูกค้า ไซส์อยู่ที่ ห้าสิบสี่ นะคะ สามารถปรับไซส์ได้นะคะ ปรับไซส์ได้ทุกวงค่ะ ไม่ต้องกลัวนะ แล้วก็ไซส์นะคะ หน้าแหวนอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า คูณ สองจุดห้า เซนติเมตรค่ะลูกค้า วันนี้เอาราคาไปแบบน่ารักสวยๆนะคะ เหมือนแหวนเลย ราคาเพียง สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ อ่ะลูกค้าดูหน้าแหวนตัวเรือนแบบนี้ คือฉลุนะคะ ฉลุทองหน้าแหวนแบบนี้เลยคือสวยมากๆเลยนะ แล้วตัวเอ่อพลอยนะคะ เม็ดกลางคือเม็ดใหญ่สีชมพูสดสวยแบบนี้นะคะ ประดับด้วยเพชรนะคะ ตัวด้านบนด้านล่างงามมากๆเลยนะ คือลายเขาเป็นลายงานโบราณนะสวยมากเลยนะคะ ใส่แล้วขึ้นนิ้วสุดๆตัวเรือนทองก็เป็นทอง สิบแปด เค เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทองหนาแข็งแรงนะคะ ดูรายละเอียดด้านหลัง โอ้โห เห็นไหม สวยเนียบมาก เก็บเนียบกริบเลยนะคะ แทบไม่มีตำหนิเลย วงนี้แบบสวยจริงๆนะคะ งานสวยมากๆเลย ใส่แล้วขึ้นมือสวยงามสุดๆเลยแบบนี้ ใหญ่ๆ แน่นๆแบบนี้เลยนะ โอ้โห ใครเห็นเป็นต้องทักแน่นอนค่ะลูกค้า ใครรับนะคะ รีบแคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินได้เลยค่ะ เป็นแหวนเพชรแถวแน่นๆเต็มหน้านิ้วนะคะ เพชรนี่คือเกินหนึ่งกะรัตกว่าไปเลยนะคะ ก็คือเพชรนะคะ เพชรเกสรค่ะ หนึ่งจุดหกสิบ กะรัตนะคะ หรือ หนึ่งร้อยหกสิบ ตังค่ะลูกค้า น้ำหนักตัวเรือนทองนะคะ ทอง สิบแปด เค เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนัก เก้าจุดศูนย์หก กรัมค่ะ ลูกค้า ไซส์อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด นะคะ ถ้าเล็กไปสามารถปรับไซส์ได้เนาะ หน้าแหวนนะคะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า คูณ สองจุดศูนย์ เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ราคาวันนี้นะคะ เห็นเพชรแน่นๆเต็มหน้านิ้วแบบนี้เนี่ย ราคาไม่ถึงแสนค่ะ เอาไปเพียง สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ โอ้โห สวยมากๆเลยนะคะ แล้วเพชรแบบเล่นไฟแทบจะทุกเม็ดแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าแบบสวยมาก เพชรแน่นๆเต็มหน้านิ้วแบบนี้เลยอ่ะ สวยจริงๆอ่ะ วงเนี้ยไม่อยากให้พลาดเลยนะ แล้วตัวเรือนทองเป็นทองคำขาว สิบแปด เค อย่างที่บอกนะคะ ตัวเรือนทองหนาแข็งแรงนะคะ แม้ไม่มีตำหนิมีเพียงรอยขนแมวที่เกิดจากการใช้งานนะคะ ไม่ได้ส่งผลอะไรกับตัวแหวนเลยเนาะ อ่า แล้วก็งานเก็บรายละเอียดข้างหลังนะคะ หลังแหวนก็คือสวยมาก เนียบมากเลยแบบนี้นะ โอ้โห ดีจริงๆค่ะ วงนี้นะคะ เวลาขึ้นนิ้วก็คือเต็มหน้านิ้วแบบนี้เลยนะ อืม เหมือนคุณใส่เพชรรอบวงเลยอะ เวลาใส่วงเนี้ยคือสวยจริงๆ โอ้โห ใส่ออกงานได้เลย อ่า ใครรับนะคะ รีบแคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินหรือโทรหาน้องพลอยได้เลยนะ เดี๋ยวจะรีบเสิร์ฟให้กับทันลูกค้าทันทีเลยนะคะ มากันที่วงนี้ค่ะ ก็เป็นแหวนพลอยจันทบุรีเผาเก่านะคะ อีกแล้วสวยมากวงนี้นะคะพลอยสีชมพูสามเม็ดตรงกลางน่ารักมากๆเลย ประดับด้วยเพชรนะคะ เพชร ศูนย์จุดสี่สิบ กะรัตนะคะ หรือ สี่สิบ ตังค่ะ ตัวเรือนทองเป็นทอง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบแปด เค นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าห้า กรัมค่ะ ไซส์อยู่ที่ ห้าสิบแปด นะคะ หน้าแหวนอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ คูณ สามจุดศูนย์ เซนติเมตรค่ะ ลูกค้า ราคาวันนี้นะคะเอาส่งต่อให้กับลูกค้าราคาสวยๆเหมือนแหวนอีกเช่นกันค่ะ ราคาเพียงนะคะ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าแบบนี้เลยหูสวยมากๆเลยนะคะ ตัวหน้าแหวนเนี่ยเขาก็ฉลุด้วยนะคะ เป็นลายทองฉลุแบบนี้นะคะ แล้วก็ประดับด้วยพลอยสีชมพูนะคะ ตรงกลางสามเม็ดเพชรแน่นๆนะคะ เต็มหน้านิ้วแบบนี้เลยนะ สวยจริงๆตัวเรือนทองนะคะ ก็เป็นทองนะแข็งแรงนะคะ แข็งแรงสวยไม่มีทอไม่มีรอยตำหนินะคะ มีเพียงรอยขนแมวที่เกิดจากการใช้งานนี้หน่อยๆนะคะ แล้วก็ ด้านหลังแหวนก็เก็บงานรายละเอียดเนียบนะ เห็นไหม เอาให้ดูชัดๆเนียบมากนะคะ แทบจะไม่มีตำหนิเลย วงนี้คือสวยจริง เวลาใส่ขึ้นมือนะคะ ก็สวยหวานน่ารักอ่ะเด่นๆแบบนี้เลย คือพลอยสีสวยมาก เป็นพลอยเจียหน้าแบบนี้นะ สีชมพูสวยมากเลยค่ะลูกค้า ใครรับรีบทักแอดมินได้เลยนะลูกค้า ทักแอดมินหรือว่าโทรหาพลอยนะคะ ศูนย์ หก ห้า สาม หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า สอง ห้า ได้เลยค่ะ วงนี้นะคะเป็นแหวนเพชรบุษราคำบางกระจะประดับด้วยเพชรแท้ล้อมรอบนะคะ สวยมากๆเลย น้ำหนักเพชรนะคะ รวมทั้งหมด ศูนย์จุดสี่สิบ ตังค์นะคะ หรือ ศูนย์จุดสี่สิบ กะรัตค่ะ ตัวเรือนทองนะคะเป็นทอง สิบแปด เค เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้ำหนักทองอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง กรัมค่ะ ลูกค้าไซส์นะคะ แหวนอยู่ที่ ห้าสิบสาม ค่ะ ขนาดหน้ากว้างนะคะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ คูณ สองจุดศูนย์ เซนติเมตรค่ะ ลูกค้าสวยมากเลย วันนี้นะคะเพชรสวยๆแบบนี้บุษราคำงามๆแบบนี้นะคะ เสนอราคาให้ลูกค้าดูแลต่อเพียง สามหมื่นห้ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ โอ้โห เห็นไหมคะ สวยมากๆเลย คือบุษราคัมเม็ดกลางนี่คือเม็ดใหญ่มาก และสีเหลืองอำพันแบบนี้เลยนะคะ เพชรล้อมรอบงามสุดๆเลยค่ะ ลูกค้าเป็นทรงมาคีแบบนี้เลยนะ สวยจริงๆ ตัวเรือนทองนะคะ เป็นทองหนาแข็งแรง สิบแปด เค เนาะ แทบจะเรียกได้ว่าไม่มีตำหนิเลยก็ว่าได้นะคะ ท้องแหวนข้างหลังนะคะ ก็แบบนี้เลย เก็บงานเนียบรายละเอียดกริบนะคะ แทบจะไม่มีตำหนิเลยค่ะ สวยจริงๆค่ะคู่สวยจริงๆค่ะ วงนี้งามมากๆเลยนะคะ แล้วก็เพชรเล่นไฟตาแตกแทบจะทุกเม็ดเลย บางเม็ดค่ะอาจจะมีความหม่นอยู่บ้างนะคะ เพราะว่าเกิดจากการใช้งานนะเนาะ แต่โดยรวมปกตินะคะ ก็คือใส่ได้สวยเล่นไฟทุกเม็ดงามๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า อ่า เวลาขึ้นนิ้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ เต็มๆแบบนี้นะ โอ้สวยจริงๆค่ะ ไม่อยากให้พลาดนะคะ วงนี้ราคานะราคาดีมากเลยนะ รีบแคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินด่วนๆเลยนะคะ วงถัดมาค่ะเป็นแหวนเพชรทับทิมกันบ้างนะคะ ก็คือทับทิมล้อมเพชรนั่นเองค่ะ เพชรนะคะน้ำหนักรวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่หนึ่งกะรัตยี่สิบตังค์นะคะ หนึ่งจุดสองศูนย์ กะรัตนั่นเองค่ะ ตัวเรือนทอง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบแปด เค นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ ห้าจุดห้า กรัมค่ะ ลูกค้าไซส์แหวนอยู่ที่ สี่สิบเก้า นะคะ ตามรายละเอียดนี้เลยเนาะ แล้วก็ขนาดหน้าแหวนอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรค่ะ ลูกค้า คือวงนี้นะคะออกมาพร้อมกับใบเซอร์ให้ด้วยนะคะก็คือหลุดมาพร้อมใบเซอร์เนาะ ตัวเอ่อตัวทับทิมตรงกลางคือสีชมพูสวยสดมากๆ แล้วก็ใหญ่มากนะคะ ลูกค้าสวยงามจริงๆอ่ะวันนี้นะคะเสนอต่อให้ลูกค้านะคะ เพียง สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้ากับเพชรงามๆทับทิมเม็ดใหญ่แบบนี้เจรไนหน้าเม็ดแบบนี้สวยจริงๆนะคะ สีชมพูแบบชมพูอมม่วงๆนิดๆนะ ลูกค้าสวยจริงๆค่ะ คือพูดคำว่าสวยจริงๆซ้ำเนี่ยเพราะว่ามันสวยจริงๆอ่ะอย่างที่บอกนะคะ ตัวเรือนทองค่ะเป็นทอง สิบแปด เค ทองหนาแข็งแรงนะคะ ไม่มีตำหนินะ ทองกุทองก่อนไม่มีตรงนี้มีตอกโค้ดนะคะ นิดหน่อยนะ แล้วก็ข้างหลังนี่คือเป็นแบบนี้เลยนะคะ ฉลุทองนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ข้างหลังก็ฉลุทองสวยมากๆนะคะ ไม่มีตำหนิเลยค่ะ มีแค่เพียงรอยขนแมวที่เกิดจากการใช้งานนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่โดยรวมเนี่ยก็คือสวยมากๆเลยอ่ะวงนี้งามสุดๆนะคะ เวลาใส่ขึ้นนิ้วนี่คือแบบโอ้โห งามมาก วงนี้จะไซส์เล็กหน่อยนะคะ ลูกค้า แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ สามารถปรับไซส์ได้นะคะ และคือการปรับไซส์เนี่ย มันจะไม่ส่งผลอะไรต่อแหวนแน่นอนค่ะ ก็คือปรับไซส์ได้ปกตินะคะ ก็คือแล้วยิ่งถ้าลูกค้าปรับไซส์หรือว่าไปทำความสะอาดเนี่ย มันก็จะยิ่งสวยแวววาวขึ้นไปอีกนะ วงนี้อ่าใครรับนะคะ แคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เรามาอยู่กันที่ท้ายคลิปอีกเช่นเคยนะคะ อย่างเช่นเคยค่ะลูกค้าใครชอบชิ้นไหนสนใจชิ้นไหน อยากดูรูปเพิ่มเติมหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถแคปรูปนะคะ แล้วก็ส่งมาที่ทาง ไลน์ ค่ะ เข้าไปที่ ไลน์ นะคะ กดที่ค้นหาค่ะ แล้วก็ search คำว่า at mkgem นะคะ เป็น ไอ ดี ไลน์ ของร้านเนาะ ลูกค้ามันก็จะขึ้นชื่อไลน์ร้านแบบนี้ แล้วก็ทักมาถามแอดมินได้เลยค่ะ หรือง่ายๆนะคะ ก็สแกน คิว อาร์ Code อันนี้นะคะ เพื่อไปที่หน้าของ ไลน์ Official หรือ ไลน์ ร้านนะคะ ลูกค้าก็สามารถสอบถามแอดมินได้อีกเหมือนกันค่ะ รวมทั้งโทรนะคะ ศูนย์ หก ห้า สาม หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า สอง ห้า ติดต่อสั่งซื้อกับคุณพลอยได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ ที่สำคัญนะคะ ถ้าใครมีอะไรนะคะ อยากสอบถามเพิ่มเติมหรือข้อเสนอแนะติชมนะคะ ทางเราน้อมรับทุกข้อเสนอนะ ข้อเสนอแนะเลยนะคะ โอเค ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ